โอ้สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่วัดบ้านท่อ โอ้มีการ แต่งฟงแต่งไฟอะไรเรียบร้อยแล้วทุกคนฮะ แต่งไฟ มีโคมอะไรต่างๆนะครับต้อนรับลอยกระทง นะฮะ คนเฒ่าคนแก่เขาก็มาช่วยกันนะครับ เขาก็มาช่วยกันแบบ ไอ้นี่นะฮะ ประดงประดับเหมือนเป็นการทำบุญในชุมชนอะไรแบบนี้นะฮะเขาก็มาช่วยกัน แต่งโคมประดับโคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ไฟเป็นทางยาวเลย นะยาวไปถึงข้างหลังเลยนะทุกคน นี่คือวัดบ้านท่อนะครับ วัดต่างๆเขาก็เริ่มทำกันแล้วเพราะว่า เหลือเวลาอีกน่าจะประมาณแบบอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง นะฮะเจ็ดแปดวันนะครับ นี่นะ ตอนกลางคืนเปิดเปิดไฟมาแล้วก็แบบจะดู อลังการ งานสร้างเหมือนกันนะ นะนี่คือตอนกลางวันนะฮะแบบ ยัง ไม่เสร็จมั้งก็ประมาณนี้นะฮะ แต่ผมว่าโน่นจะมีอีกซุ้มหนึ่งที่เป็นเต็นท์นะครับถ้าดูตอนกลางคืนแล้วแบบจะโอเคมากๆเลย การประดับไฟเทศกาลลอยกระทงนะฮะเขาก็ เริ่มทำกันแล้วนะครับ ก็มีลูกบ้านคนเฒ่าคนแก่นะครับมาช่วยกันนะฮะ มาช่วยกัน นะเหมือนมาทำงานบุญประจำบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะผมเชื่อว่าทุกวัดก็คงจะเตรียมตัวแล้วแหละนะฮะ ทุกวัดคงจะเตรียมตัวแล้วล่ะนะนี่คือวัดบ้านท่อนะครับ